ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะบอกว่า วันผมจะขึ้นไลฟ์สดวันพุธนะครับพี่ๆตอนนี้รอพระมาส่งอยู่นะครับ นะของดีก็พอมีครับ <laughs> นะครับ ของดีก็ยังพอมีอยู่นะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง สิงห์งาแกะหลวงพ่อกวยปี 21 นะครับ เมื่อวานนะครับก็มีพี่ๆใจดีนะครับ มารับสิงห์ไปแล้วนะครับนะ ผมไปต่อราคา <laughs> กับพี่ๆ เซียนนะครับนะก็ต่อมาได้ในราคา600 บาทเขาเปิดมา 1,000 บาทนะครับผมขอต่อเขาจนเหลือ600 บาทนะครับก็ได้มา2ตัวนะครับก็แบ่งพี่ไปคนละตัวนะครับอ่ะ คนละองค์นะครับอ่ะนะครับผม แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ คนที่รับสิงห์ผมไปนี่แหละนะครับนะเป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาก็ส่งรูปสิงห์มาให้ผมดูนะครับว่าช่วยพิจารณาหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนเนาะ อ่ะ นี่นะครับพี่ท่านนี้นะครับแต่ผมบล็อกไอ เบอร์รูปพี่เขาไว้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ขอ อนุญาตพี่เขานะครับโอ้ติดอ่างเฉยเลย นะครับ ถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตเอามาเล่าเรื่องหน่อยนะครับพี่ๆนะครับผมคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะมีประโยชน์กับ เด็กรุ่นใหม่ต่อๆไปนะครับนะ อ่ะนะครับพี่เขาก็ส่งมาให้ผมดูนะครับพี่เขาบอกว่าผมเช่ามา2องค์ก่อนที่ผมจะเช่าคุณนะครับก็คือพี่เขาเช่าต่อจากผมไปอีกทีนึงนะครับ นะครับลองแล้วพี่เขาก็ส่งรูปนี้มาให้ดูนะครับลองพิจารณาดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมส่งไปให้พี่ๆช่วยดูนะครับส่วนตัวผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าเลี่ยมเดิมจากวัดหรือเปล่ามันดูใหม่มากเลยเดี๋ยวยังไงผมมาบอกนะครับพี่นะครับนะนี่นะครับผมก็ได้บอกพี่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วผมได้รู้จักพี่ท่านหนึ่งนะครับ คือพี่เขาเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยเป็นไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยแล้วแหละนะครับ ก็พี่เขา จะดูสิงห์เป็นนะครับซึ่งผมดูสิงห์ไม่เป็นนะ บอกตรงๆแล้วว่าผมดูสิงห์ไม่เป็นนะครับ พี่เขาดูสิงห์เป็นผมก็เลยแบบเฮ้ยนึกถึงพี่คนนี้ผมก็เลยส่งรูปไปให้พี่เขาดูนะครับให้พี่เขาช่วยพิจารณาหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมในใจนะผมคิดว่า ไม่น่าใช่นะครับคือแบบ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังแล้วกัน นะครับ พี่ท่านนี้นะครับผมก็ส่งไปให้ดูนะครับพี่เขาบอกว่าถ้ามีอะไรไม่แน่ใจก็ส่งไปหาพี่เขาได้นะครับประมาณนั้นนะครับ นะนี่นะครับผมก็ให้พี่เขาช่วยดูนะครับพี่เขาบอกว่า ไม่น่าแท้ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่า ดูจากลิ้นของสิงห์ดูจากเลี่ยมดูจากเนื้อของสิงห์เนี่ยมันดูใหม่มากเลยนะครับ นะพี่ท่านนี้พี่เขาก็รับสิงห์ผมไปเหมือนกันนะเนี่ยพี่เขาบอกว่า ของที่ท็อปส่งให้พี่ผมชื่อท็อปนะครับของที่ท็อปส่งให้พี่แท้ตาเปล่าเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าใช่ครับพี่ผมตามตื้อแกตั้งนานตอนนี้ผมกำลังตามตื้อพระสมเด็จงิ้วดำนะครับก็คือ ตอนเนี้ยผมพยายามตามตื้อพี่ท่านหนึ่งอยู่นะครับคือผมอยากได้ สมเด็จงิ้วดำนะครับที่เป็นแกะเป็นงานแกะมือประมาณนั้นแหละผมก็เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกนะครับ นะครับผมก็บอกพี่เข้าไปนะครับนะ พี่เขาบอกว่าถ้าเราดูแล้วอ่ะให้ผ่านไปก่อนอย่าเสียดายนะครับก็คือทำนองว่า ถ้าองค์ไหนนะครับที่ไม่มั่นใจนะครับก็อย่าเพิ่งรับอย่าเพิ่งซื้อนะครับให้ผ่านไปก่อนนะครับนะถ้าพระแท้มันเป็นของเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาหาเราเองประมาณนั้นนะครับ พี่เขาก็ให้แนะนำผมดีมากๆเลยนะตอนนั้นโทรคุยกันโอ้โหแบบ ได้ความรู้มากมายเลยผมยังไม่มีเวลาว่างที่จะเอาเรื่องราวของพี่ท่านเนี่ยมาเล่า เป็นบทเรียนให้แรงบันดาลใจให้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้นะครับนะสำหรับชีวิตพี่ท่านนี้นะครับ พี่เขาพูดแล้วให้ผมคิดโอ้โหแบบ คือเปิดโลกผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับนะมาอธิบายกันนะครับ ดูจากตาเปล่าเนี่ยพี่ๆคิดว่าไง นะครับ ส่วนผมเนี่ยในใจผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็ส่งไปให้พี่คนที่เขาดูสิงห์เป็นนะครับพี่เขาบอกว่าไม่ใช่เหมือนกันนะครับก็ตรงตามที่ผมคิดในใจเป๊ะเลยนะครับ ทำไมถึงไม่ใช่นะครับอันดับหนึ่งเลยดูจากการเลี่ยมนะครับ การเลี่ยมเนี่ยมันคิดได้หลายแบบนะก็คือแบบ ได้สิงเปล่าๆมา แล้วเอาไปเลี่ยมเองเลี่ยมใหม่อะไรประมาณเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้นะครับมันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเลี่ยมเดิมจากวัดอะ ตั้งแต่ปี21อะตอนเนี้ยมันปี68แล้วอะพระ ไอ ผ่านมาประมาณเกือบ50ปีได้แล้วมั้งนะครับ นะ มันก็อาจจะแตกจะหักจะผุจะพังไปตามกาลเวลานะครับอันนี้ก็เรื่องเลี่ยมเนี่ยมันสามารถคิดได้ไปหลายทางนะครับถามว่าเลี่ยมหัวใจแบบเนี้ยหลวงพ่อกวยมีไหมมีนะครับจะมีเลี่ยมแบบนี้แล้วก็เลี่ยมกลมๆกลมๆก็มี ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีรูปแบบไหนมั่งวะ เท่าที่เห็นก็มีหัวใจแล้วก็กลมๆนะครับที่มันเป็นเลี่ยมสีน้ำตาลนะครับเหมือนรูปหลวงพ่อกวยที่เลี่ยมนะครับจะประมาณนั้นนะครับเรื่องเลี่ยมเนี่ยผ่านไปก่อนนะครับบางทีเขาอาจจะเอามาเลี่ยมใหม่ก็ได้นะครับ อันดับที่2เลยนะครับอันนี้คือส่วนตัวผมนะผมบอกตรงๆเลยว่าผมดูไม่เป็นแต่ว่าผมลองพิจารณาดูว่า พระอายุ40ปี50ปีเนี่ย มันต้องมีความเก่าบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในเลี่ยมหรืออะไรก็ตามมันต้องมีความเก่านะครับเนี่ยนะครับ พี่ดูสิงห์ดิ ขาวจั๊วะเลย ขาวจริงๆนะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันชัดวะ เนี่ยสิงห์เนี่ย เรามองจากภายนอกเนี่ยดูยังไงก็เป็นหลวงพ่อกวยนะครับแต่ประเด็นคือว่ามันย้อนยุคหรือเปล่า มันแท้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบ มันขาวอ่ะมันขาวจั๊วะเลยนะพี่ๆมันขาวจั๊วะเลยนะครับแล้วพี่เขาบอกว่าให้ดูตรงลิ้นมันจะมีลิ้นสั้นลิ้นยาวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมว่าเพราะว่าผมยังศึกษายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับนะครับพี่เขาพิจารณาดูจากเนื้อดูจากลิ้นดูจากความเก่า ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาดูยังไงนะแต่ส่วนตัวผมดูเนื้อนะครับดูเนื้อก่อนว่ามันมีความเก่าไหมพระตั้ง20ตั้ง30ปี40ปีเนี่ย มันจะใหม่ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะอันนี้คือข้อคิดเบื้องต้นนะครับ นะพี่ๆก็ลองดูแล้วกันว่า มันใช่ไหมมันอาจจะแท้ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ใช่นะครับแล้วส่งไปให้พี่ๆดูนะครับพี่เขาก็พูดเสียงเดียวกันว่า ไม่น่าจะใช่นะครับไม่น่าจะใช่ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันขาวจั๊วะเลยนะครับ นะก็ระวังกันด้วยนะครับพี่ๆก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับสิงห์หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับถ้าไม่แม่นจริงๆหรือว่าไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปรับนะพี่ๆเสียดายเงินนะครับเพราะว่า เงินแท้นะครับพระเรามันก็ต้องแท้ด้วยใช่ไหมพี่นะครับ นะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนพระผมก็ไม่กล้าสวดใครนะถ้าถามว่าสิงห์หลวงพ่อกวยเนี่ย มันมีหลายขนาดนะเท่าที่ผมรู้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ขนาดมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าพิมพ์ใหญ่มันก็จะแพงก็หลักพันขึ้นนะครับก็หลัก ประมาณ 2-3 พันขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ราคานะผมก็เดาๆเอานะครับแต่ถ้าเป็นสิงห์เล็กแบบนี้นะครับเนี่ย ที่ผมเคยมีเนี่ยถ้าเป็นสิงห์เล็กแบบเนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณพันต้นๆ ถ้าหย่อนสวยหน่อยก็ลดลงมาเหลือ900 800 700นะครับถามว่า500มีไหม500ก็มีนะ แล้วแต่ช่องนะครับแล้วแต่ฝีมือเขาแล้วแต่ความสวยขององค์พระด้วยนะครับ นะมันพิจารณาหลายๆอย่างครับพี่นะครับมันต้องดู องค์ประกอบหลายๆอย่างมารวมกันนะครับนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้แนะนำไปเช่ากับที่เขาแบบ มีความน่าเชื่อถือนิดนึงนะครับไม่จำเป็นต้องเช่ากับผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ใช่เซียนผมก็เพิ่งหัดไลฟ์สดนะครับ ความรู้ผมก็ยังมีไม่มากนะครับ ก็ถ้าเจอก็ไปเช่ากับพี่ๆท่านอื่นก็ได้นะครับก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ การซื้อพระต้องดูคนด้วยนะครับไม่ใช่ดูแต่พระนะครับ นะ พระอาจจะแท้แต่คนอาจจะแบบเหลี่ยมจัดอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีนะผมว่านะครับบางคนแบบเป็นคนดี แต่พระเก๊อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่ๆนะครับ นะก็ ลองดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น ซื้อพระให้ดูคนด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้แหละอ่ะแล้วแต่ความสบายใจของพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ผมก็แคปรูปให้พี่เขาดูนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้พี่ๆอะไรแล้วเนาะนี่นะครับพี่เขาก็ตอบมานะครับ กดดูได้ไหมเนี่ย นี่นะครับพี่เขาบอกว่า ปากสิงดูไม่ดีนะครับปากสิงดูไม่ดีนะครับอันนี้คือหมายถึงองค์ที่ผมส่งไปนะพี่เขาดูแล้วปากสิงมันดูไม่ดีนะครับแต่พี่เขาไม่ได้บอกว่าเก๊หรือแท้นะพี่เขาบอกว่ามันดูไม่ดีนะครับไม่แน่ใจ นะครับ คือพูดง่ายๆว่า ไม่กล้าสวดเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่พระเราใช่ไหมพี่เขาก็ไม่กล้าสวดเยอะพี่เขาก็มีความเกรงใจนะครับ พี่เขาก็จะพูดอ้อมๆหน่อยนะก็ เข้าใจด้วยนะครับบางทีเราไปสวดพระคนอื่นเขาเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมนะครับพี่เขาก็บอกว่า สิงปากสิงดูไม่ดีนะครับ มันจะมีลิ้นสั้นลิ้นยาวนะก็ประมาณนั้นนะครับ นี่พี่เขาก็บอกว่า ถ้าเลี่ยมเดิมจากวัดเนี่ย เลี่ยมมันจะหนานะครับเลี่ยมมันจะหนาหน่อยนะครับก็คือ ถ้าเป็นเลี่ยมหนาเนี่ยน่าจะเป็นสิงห์ที่เลี่ยมกลมๆนะครับที่มันไม่ใช่รูปหัวใจนะถ้าเลี่ยมกลมๆอาจจะหนานะครับแต่ว่าถ้าเลี่ยม หัวใจเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไม่กล้าพูดผมกลัวพูดผิดนะครับเดี๋ยวซวย <laughs> นะครับ นี่ครับผมก็บอกว่าพี่เขาบอกว่า ดูไม่ค่อยดีครับอะไรอย่างนี้นะพี่เขาก็บอกว่าขอบคุณมากครับ ผมเลย จึงตัดสินใจเช่ากับคุณก็คือพี่เขาตัดสินใจมาเช่าสิงห์กับผมนะครับนะ นะครับนี่ก็ขอบคุณมากๆครับที่เลือกผมนะครับผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ผมก็ขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยก็ขอบคุณกันไปนะครับถ้ามีอะไรก็ส่งมาให้ผมดูได้ถ้าผมดูได้ผมก็จะช่วยดูนะครับแต่ว่าถ้าผมดูไม่ได้หรือว่าดูไม่เป็นเนี่ยผมก็จะส่งให้พี่ๆดูนะครับถ้าพี่เขาว่างนะ <laughs> นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากฝากผมปล่อยพระก็ทักมาได้นะครับพี่ นะครับฝากผมปล่อยพระเนี่ยทักมาได้นะถ้าผมซื้อได้ผมก็จะซื้อให้นะครับแต่ว่าถ้าผม ซื้อไม่ได้จะฝากผมมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากได้นะครับนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีทุนไปรับพระ มาปล่อยนะครับทุกวันเนี่ยพระมันหายากมากๆเลยนะพี่ๆนะครับพระมันหายากมากๆอย่างเช่นพระบ้านเนี่ยหายากโคตรๆเลยนะครับมันไม่เหมือนแต่ก่อนเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว นะครับ นั่นแหละนะครับถ้าพี่ๆท่านใดอยากฝากผมปล่อยพระเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับมาคุยรายละเอียดกันนะครับ มาคุยรายละเอียดกันนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยอยู่จังหวัดเดียวกันกับผมเนี่ยอยู่ชลบุรีเนี่ยนะครับยิ่งดีเลยนะครับเราจะได้มาเจอหน้ากันรู้จักบ้านกันนะครับ มันจะได้สมมติว่าถ้ามันเกิดปัญหามามันจะได้ไม่ต้อง มันจะได้ตามตัวกันได้ประมาณนั้นอ่ะ นะครับ อ่ะแต่ไอ้เรื่องฝาก ไอ้เรื่องนี้ผ่านก่อนแล้วกันไอ้เรื่อง ใครจะฝากปล่อยพระเนี่ยนะครับ จะพูดอะไรต่อดีว่าลืมแล้ว อ่ะนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดวันพุธนะครับพี่ๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดวันพุธนะครับ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดวันพุธนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าพี่ๆจะไปเช่าวัตถุมงคลกับช่องไหนก็ตามนะครับก็ลองพิจารณาดูหน้าร้านหน้าช่องนะครับดูพระด้วยดูคนด้วยนะครับนะมันจะได้ ไม่เกิดปัญหาตามหลังมานะครับนะไม่จำเป็นต้องซื้อกับผมนะครับซื้อกับใครก็ได้นะครับนะแต่ก็อยากให้พี่ๆได้พระแท้ทุกคนแหละนะครับนะเงินแท้พระก็ต้องแท้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม